แหนมนะคะ วันนี้เราได้แหนม แหนมอันนี้ กลิ่นหอมมาก แล้วก็ร้อนโอ้ดูน้ำดิ จะไปทอดนะ โอ้ไปเลยนะสองห่อ อ่า นี่นะคะแหนมน้ำมันเดือดแล้วเราจะทอดกัน อืม สุกแล้วลงไป เราก็ใส่กระเทียมลงไป ใส่พริกลงไป จะได้เข้ากันนะคะ เราสุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สเรียบร้อย แล้ว จับใส่จานได้ว้า ฟูกรอบเออ เสร็จแล้วเรามาจัดจานกันนะคะชื่อของจริงแตงกวา แทน เสร็จแล้วจัดจานให้บ่าวกอล์ฟนะคะ เจอกันในคลิปบ่าวกอล์ฟนะคะ